โลกนี้อยู่ยากแล้วนะครับพี่น้องยุคนี้เนี่ยเราสามารถพิมพ์แค่คำคำเดียว เปลี่ยนจากวัดเนี่ยกลายเป็นชิงช้าสวรรค์ในวิดีโอได้เลย โอ้โห หรือแม้แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรา โอ้โห จากผมกลายเป็นแต๋วเลยตอนนี้นะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่พอเพิ่มตัวละครในคลิปเดียวกันได้อีกด้วยคำคำเดียว เป็นไงครับพี่น้องโหดไหมครับ มีมากกว่านั้นอีกนะ เช่นอันนี้ก็คือเปลี่ยนฉากเลย จากการที่ผมเนี่ยปั่นจักรยานบนท้องถนนธรรมดา กลายเป็นแนว street art เลยครับพี่น้องดูสิ โอ้โห เนียนกริบด้วยนะ แล้วมีอีกนะครับ นี่ลูกสาวผมที่จากไปแล้วนะ กลายเป็นแนวอนิเมะเลย เพียงแค่พิมพ์คำคำเดียวลงไป เป็นไงครับพี่น้องน่าสนใจไหมอ่า แล้วก็อันนี้คือที่สุดของแจ้เลย อันซ้ายมือเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอของผมเองนะ แล้วก็ผมแค่สั่งบอกว่าขอมุมกล้องแนวมุมสูง ด้านขวามือนี่คือ เอ ไอ ทำนะพี่น้องลองดูสิ โคตรเหมือนผมเลย ผมยังตกใจเลยว่าตัวเองมีฝาแฝดตอนไหนวะเนี่ย ช็อตนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ย แต่ เอ ไอ ทำให้ พิมพ์คำเดียว เปลี่ยนวิดีโอธรรมดาให้เทพภายใน สอง นาที ท่านไหนสนใจ เดี๋ยวเราเตรียมไปลุยกันเลยนะอ้าว เอ ไอ ที่ผมใช้นะครับของตัวนี้นะก็คือเป็น เอ ไอ ที่ชื่อว่า runwayml นั่นเองนะต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องอ่าเราจะต้องสมัครสมาชิกของ runwayml นะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ Standard Pro หรือ Unlimited ก็ได้นะแล้วก็วิดีโอที่เราเปลี่ยนนะครับ มันจะอยู่สูงสุดได้ที่ ห้า วินาทีนะท่านไหนที่ใช้แพ็กเกจเป็นแบบ Standard หรือ Pro เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่าย สิบห้า เครดิตต่อวินาทีนั่นเองนะตรงนี้นะอ้าวเริ่มต้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปแนะนำเทคนิคการเปลี่ยนผมจะพูดถึงวิธีการใช้งาน runwayml ก่อนนะ ว่าเรามีวิธีการใช้งานอย่างไรครับอ้าวพี่น้องมาดูกันเลยนะ เริ่มต้นเลยนะครับ พี่น้องก็มาที่เจ้าตัว runwayml เลยนะฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถใช้ผ่านมือถือได้เลยนะอ่าสบายใจเลยล่ะทีนี้เนี่ยกดไปที่ Google Chrome ก่อนนะเสร็จแล้วก็มาที่ runwayml ได้เลยนะครับบึม runwayml อยู่ไซต์วะเนี่ยนี่นะครับพี่น้องเว็บไซต์ที่ชื่อว่า runwayml dot com เข้าไปเลยนะบึมเสร็จแล้วพี่น้องก็ไปทำการสมงสมัครอะไรให้มันเรียบร้อยเลยนะตรงนี้นะอ่าแล้วก็วิธีการนะครับไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวา แล้วก็กดคำว่า get started ตรงนี้ได้เลยนะ บึ้ม มาแล้วครับ ตรงนี้ถ้าพี่น้องทำกงทำการสมงสมัครเรียบร้อยแล้วนี่แหละ หน้าที่ของเราก็คือว่าพิมพ์คำสั่งที่ต้องการลงไป เดี๋ยวผมจะแนะเคล็ดลับให้นะ ผมมีตัวอย่างให้เพียบเลย แล้วเราก็เอาเจ้าตัววิดีโอของเราโยนเข้าไป กดที่บวกตัวนี้นะครับปุ๊บ อ่า แล้วเราก็เลือกวิดีโอต้นฉบับของเราได้เลยใส่เข้าไปนะ ตรงนี้ นี่ นะ จะเป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรก็ได้นะครับ เขาก็จะแปลงให้เราใน ห้า วินาทีแรกนั่นเองตรงนี้ เห็นไหมครับ พี่น้องก็เลือกวิดีโอเลยนะ สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้พี่น้องก็พิมพ์คำสั่งลงไปเลยนะ ว่าต้องการอะไรยังไง ซึ่งตัวนี้คือหัวใจของมันนั่นเองนะอ่า พี่น้องรู้วิธีการทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเคสกันดีกว่านะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนวัตถุนั่นเอง ในช่องที่เมื่อกี้นี้เนี่ย พี่น้องก็พิมพ์ลงไปเลยนะว่าต้องการเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไร เช่น ผมจะ change จากวัด นี่ กลายเป็น Ferris wheel ก็คือเป็นชิงช้าสวรรค์ เห็นไหม คำเดียวประโยคเดียวจบเลย แล้วเราก็รอประมาณสัก สองถึงสาม นาทีได้ นะครับ แล้วเราเราก็ได้คลิปออกมาแล้วก็เซฟออกมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เป็นไงพี่น้องง่ายไหมครับผมอันนี้นะ ซึ่งตรงนี้พี่น้องจะเปลี่ยนอะไร วัตถุอะไรในคลิปของเราก็เอาที่เราสะดวกเลยนะ ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่พี่น้องก็บอกทาง เอ ไอ Runway ไป นะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอะไร นะ อย่าลืมนะ ตัวนี้ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็นั่งรอได้เลยนะ แล้วถ้าระบบจัดการเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่แล้วนะพี่น้อง นี่เห็นไหมคลิปก็จะยาวสูงสุด ห้า วินาที แล้วด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับ ในการดาวน์โหลดนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ก็คือการเปลี่ยนเจ้าตัวฉากนั่นเองนะ ใช้คำสั่งตรงๆเลยนะ คำว่า change the scene to อะไรสักอย่างที่พี่น้องต้องการ เช่น อันนี้ก็คือ change จากฉากนี้เนี่ยให้กลายเป็น city alley มันก็จะกลายเป็นสภาพเมืองแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้โห นะเนียนกริบเลย ดูแล้วนึกว่าผมไปปั่นอยู่แถวประเทศอะไรนะ ที่มีศิลปะแนวข้างถนนอย่างนี้เยอะๆนั่นแหละ เห็นไหมเนียนกริบเลยนะ โอ้โห ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นทำช่องอะไรดี หรือว่าทำช่องแล้วเนี่ยไม่เติบโตไม่มีรายได้สักที และก็ไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอีกต่อไป นะผมมีอีบุ๊กที่รวบรวมจากประสบการณ์ สิบห้า ปี สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยตั้งแต่เปิดช่องจนกระทั่งการเพิ่มยอดวิวและคนติดตาม ท่านไหนสนใจอย่างไรแล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองก็ทักมาได้ที่ ไลน์ ที่ชื่อว่า แอดเสก YouTube ได้เลยครับ ตัวนี้ยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่นะ ซื้อทีเดียวได้ครบ สาม เล่มเลยอ่าต่อมาครับผมมาดูอันนี้ อันนี้ก็ทำได้นะพี่น้อง ก็คือการเปลี่ยนบรรยากาศนะ ตอนนั้นที่ผมปั่นอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงแบบว่าเย็นๆ ตอนเย็นแสงแบบว่าโอ้โห นัวๆหน่อย กลายเป็นฝนตกซะงั้นแบบนี้ เห็นไหม change the weather to rain อ้าวลืมบอกไป ไอ้ตรงขีดสีเหลืองทุกอันนะ พี่น้องก็แก้เป็นของตัวเองได้เลยนะ ถ้าใครต้องการเป็นหิมะตกก็กลายเป็น to snow ก็ก็จะกลายเป็นหิมะตกนะ หรือถ้าต้องการอย่างอื่นนะครับ พี่น้องก็เปลี่ยนได้เลยนะ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ เห็นเห็นเม็ดฝนที่ตัวผมไหมพี่น้อง เนียนกริบเลยนะดูสิ โอ้โห ตกลงไปตรงที่นี่คลองภาษีเจริญ ดูสิครับผม มีหยดน้ำอะไรเนี่ยที่มันแบบว่าเหมือนจริงสุดๆเลยนะ อ้าวต่อมาครับผม อันนี้ผมก็ชอบมากๆเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยมี เอ ไอ อยู่ตัวหนึ่งนะ ผมก็ว่าจะสมัครแต่ว่าผมไม่ได้สมัครเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูง โอ้โห มาเจอตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชนะขาดเลยครับ เพราะว่ามันเนี่ยดูสิ แปลเป็นสไตล์อนิเมะแล้วเนี่ยดูเหมือนจริงมากๆเลยนะ ดูแล้วก็คิดถึงลูกสาวตัวเองเลยนะครับเนี่ยที่จากไปตั้งแต่เมษายนแล้วเนี่ย เห็นไหมครับพี่น้องนี่ ถ้าเราต้องการแนวไหนนะ อย่างเช่นอนิเมะสไตล์อ่าชิบิสไตล์ สาม ดี สไตล์นะ เราก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลย มันก็จะออกมาเป็นไปตามสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปครับ ทุกอย่างดูไหมพี่น้อง เห็นไหมองค์ประกอบนี่เหมือนเป๊ะๆเลยนะ ดูสิ ไมค์ก็ยังเหมือน ลายเสื้อก็คล้ายกัน หน้าตาก็ใช่เลย ดูลูกสาวผมสิ โอ้ ตาหวานสวยเหมือนเดิมเลยนั่นเอง อ่า เห็นไหมครับผม ลองเอาไปเล่นดูนะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาอันนี้นี่ โอ้โห ต้องขอคารวะเลยขั้นสุดเลยนะครับ ตรงนี้ คือคลิปทางด้านซ้ายมือเนี่ย ผมก็ถ่ายในมุมเสย เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเห็นสะพานนะ ผมก็แค่บอกว่า generate แล้วก็เปลี่ยนว่าเป็นมุม a top view shot อ่า ก็คือมุมสูงนะ แล้วดูสิมันทำให้พี่น้องด้านขวามือ ตกใจว่า เอ๊ะ อันนี้มันผมถ่ายหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าผมไม่ได้ถ่ายนะมุมนี้เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยถ่ายแต่มุมเสยเห็นหน้าตัวเองนะ ดูสิเหมือนมากๆเลยนะพี่น้อง ดูสิเสื้อผมเนี่ยก็เหมือนนะ ไอตัวตัวสกรีนเนี่ยเป๊ะเลย หน้าตาผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับแกะแว่นผมสีเหลืองก็เหมือนเหมือนทุกอย่างเลยครับผมดูสิรองเท้าก็เรียกได้ว่าโอ้โหนะใกล้เคียงมากๆเลยครับอืมเห็นไหมพี่น้องอันนี้ก็ลองเอาไปใช้ได้นะ ผมว่าอันนี้ work อยู่นะ เวลาที่เราทำคลิปเล่าเรื่องเนี่ย นะแล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลายตัวละครหลายมุมก็ใช้ตัวนี้เพิ่มเติมลงไป ก็จะทำให้นิทานนิยายของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะ อืม ต่อมาครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน background ได้ จากที่ผมเนี่ยปั่นอยู่ริมคลองภาษีเจริญ ดูแล้วก็อาจจะเฉยๆ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าเนี่ย change background to deep อันนี้อ่านไม่ออกนะครับผม อันนี้ก็คือแปลว่าหุบเหวลึกเลย โอ้โห เป็นไงพี่น้องดูแล้วน่ากลัวไหมซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ผมปั่นอยู่ริมคลองธรรมดาธรรมดานั่นเอง เห็นไหมครับพี่น้องเราสามารถผมว่านะ เราทำพวกแนวนี้เนี่ยเหมาะกับแนว short มากเลยนะ เพราะว่าดูแล้วคนจะตกใจตื่นเต้นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเหรอเนี่ยโหอะไรเนี่ย แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะเรียกคนดูคนติดตามได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องก็อย่าไปทำในแนวหลอกคนเป็น fake news อะไรแบบนั้นนะอ่าแบบนั้นก็จะไม่ดีนะอ่าเราต้องอย่าล้ำเส้นจนเกินไปนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ change background to ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการว่าจะเป็น background แบบไหน ต่อมาครับ อันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับผมก็คือคลิปด้านซ้ายมือเนี่ยมันเป็นช็อตของผมเองนะผมก็บอกให้ระบบว่าเนี่ยให้คลิปให้ทำการคิดนะช็อตต่อไปเลยที่ผมต้องการคือเป็นช็อตที่ปีนต้นมะพร้าวนั่นเองนะผมบอกให้ปีนลงแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยปีนลงนะแต่ก็พอก้อมแก้มได้นะ เห็นไหมครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าบางครั้งไอ้ซ้ายมือเนี่ยผมใช้ วี โอ สาม ทำนะแต่ว่าเหรียญหมดนะแล้วก็ไม่ได้ทำต่อก็ใช้เอ่อ runwayml ต่อได้เลยนั่นเองเห็นไหมแล้วดูสิตัวละครเหมือนกิ๊บเลยนะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศก็ใกล้เคียงกันใช้ได้เลยเห็นไหมครับพี่น้องนะเราสามารถสร้างวิดีโอช็อตต่อไปได้เพียงแค่เอาวิดีโอต้นฉบับของเราอัพขึ้นไปแล้วก็พิมพ์บอกสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะอืมแจ๋วมากๆเลยครับแล้วตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนวัตถุนะอันนี้เนี่ยผมถือไอ้เจ้าตัวบัวรดน้ำอ่านะถือบัวรดน้ำผมก็บอกว่า turn เปลี่ยนเจ้าตัว the blue watering can เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นั่นแหละให้กลายเป็น sword ก็คือเป็นดาบเป็นมีดดูสิพี่น้องโอ้โหคมกิ๊บเลยเหมือนมากๆนะพี่น้องดูสิแสงเงานี่เป๊ะเลยนะครับผมตัวนี้พี่น้องก็เอาไปเป็นลูกเล่นได้นะให้เปลี่ยนว่าเราในมือเราถืออะไรให้กลายเป็นอะไรแบบนี้ก็จะทำให้คลิปของเรามีลูกเล่นแพรวๆมากยิ่งขึ้นอ่าต่อมาครับอันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะผมโคตรซูฮกเลยนะคือผมเนี่ยอยากจะทดลองว่าเอ้ยจะทำการ add pretty ก็คือผู้หญิงสวยๆนั่นแหละนะมานั่งที่ท้ายรถสักนิดนึงนะแต่มันล้ำกว่านั้นครับผมก็คือว่า มันเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผมด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยคือเป็นการที่จะเพิ่มลูกเล่นเช่นเดียวกันนะให้พี่น้องเติมคำว่า add ลงไปนะ แล้วก็บอกระบบได้เลยนะครับ แต่ผมว่าอันนี้มันน่าจะทำเกินหรือเปล่าวะเนี่ยนะผมต้องการแค่ไทยพิตตี้เฉยๆนะ มันล่อเสื้อผ้าให้ผมด้วยนั่นเองนะอ่าเห็นไหมพี่น้องดูรถสิ รถก็เหมือนกันเลยข้างหลัง ก็แค่เปลี่ยนแค่ตัวเรากับตัวไทยพิตตี้เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมพี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะอ่าเพื่อเป็นการเพิ่มสีสัน แล้วก็เป็นการหยุดนิ้วคนดูให้เขาเนี่ยอยากจะกดดูคลิปของเราต่อไป เพื่อที่ว่าเราจะได้มีโอกาสผ่านกฎแล้วก็มีรายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ขอฝากด้วยนะครับซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิว พี่น้องท่านไหนที่จะซื้อของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่นะจะไปฝากในเรื่องของงานวันเกิด งานเลี้ยงนะครับผมงานจัด box set ต่างๆ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลย สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดบัวแมคคาเดเมีย เห็ดออรินจิถั่วลูกไก่ แอลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่น มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลย แล้วก็ตอนนี้อิ่มอร่อยอย่างเดียวไม่พอได้ความรู้เรื่องการตัดต่อ CapCut ด้วย เพราะว่าผมจะมอบอีบุ๊กให้ฟรีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลย ติดต่อไลน์พี่สาวผมได้นะครับ ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือทำแล้วเสียใจยังดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำนะพี่น้องไม่ต้องกลัวนะว่าทำไปแล้วจะผิดพลาดล้มเหลวอะไรในโลกของ Youtube เพราะว่าถ้ามันไม่ดีแล้วคลิปหน้าเราก็แค่ทำใหม่เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรที่น่ากลัวครับนะทุกอย่างเนี่ยจิตของเราปรุงแต่งไปเองว่า เอ้ย คนน่าจะคิดยังไง มันจะเป็นยังไงเราปรุงแต่งทุกอย่าง จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับ และเชื่อเถอะครับว่าถ้าเราทำทุกวันต่อเนื่อง รับรองว่าเราจะผ่านกฎแล้วก็จะมีรายได้แน่นอนนั่นเองนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลงมือเฮ็ด